สวัสดีครับ คลิปนี้ถ้าก็แนะนำแอปพลิเคชันที่สำหรับคนที่ root มือถือเนี่ยจะต้องมีติดเครื่องไว้เลยนะครับ เพราะว่ารวมคุณสมบัติเนี่ยสามอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น System Cache Wiper นะครับเพื่อสามารถทำการ Wipe Hard Cache Dalvik Cache นะครับ Partition Cache นะครับ บนตัว Android ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาปิดเครื่องเข้าโหมด Recovery ให้วุ่นวายนะครับ สอง เพื่อนๆสามารถทำการ Cleaner นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Directory เปล่านะครับ พวกไฟล์ขยะต่างๆนะครับ พวกไฟล์ชั่วคราวต่างๆ ที่อยู่ใน Android นะครับ สาม สามารถใช้คำสั่งในการ Optimizer ขั้นสูงนะครับ ในตัว Android ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งพวก เอฟ เอส Trim นะครับ ไป Trim NAND Chip นะครับ เพื่อเพิ่มคุณสมบัติตัวมือถือ Android นะครับ รวมถึง Calibrate Battery ได้ด้วยนะครับ ก็ก่อนจะไปดูแอปพลิเคชันนี้กันนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับ เพื่อนๆเปิดเครื่องมาแล้วนะครับ ก็จะเจอ สาม ฟังก์ชันที่ผมบอกมานะครับ เรามาเริ่มที่ฟังก์ชันแรกกันก่อนเลยนะครับ System Cache Wiper นะฮะ กดเข้ามานะครับ เขาจะขอสิทธิ์การเข้า Android นะฮะ ให้กดอนุญาตนะครับ ถ้าสมมุติว่าติดปัญหานะครับ เหมือนของผมอย่างเงี้ย คือกดไปแล้วมัน มันไม่ได้นะครับ อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยเราจะยังไม่เห็นไซส์นะครับ เพราะมันยังไม่ได้สิทธิ์ root นะครับ ตรงนี้มันก็จะเตือนอะไรของมันไม่เป็นไรครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการปิดเจ้าตัวแอปพลิเคชันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเข้าไปที่แอปที่จัดการ root ของเพื่อนๆนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้ยี่ห้อไหนอยู่ของผมเนี่ยใช้ Magisk นะครับ ผมก็เข้ามาที่ Magisk Manager นะฮะ แล้วก็เวลาเพื่อนๆเข้ามาเนี่ยมันจะอยู่หน้านี้ถ้าเป็น Magisk Manager นะครับ ก็แล้วให้เรามาแตะที่นี่นะครับ ในเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยเรามาแตะที่รูปโล่เนี่ยนะครับ อ่าโชว์หน้านี้เห็นไหมฮะ เจ้า Easy Cache Wiper เนี่ยมันไม่ได้อนุญาตไว้อยู่นะฮะ หน้าที่ของเราก็คือแตะสวิตช์เปิดมันไปนะครับ ส่วนพวก แอปจัดการ root ตัวอื่นนะฮะ ก็จะใช้แตกต่างกันไปนะฮะ แต่ง่ายๆคือไปอนุญาตสิทธิ์มันก่อน เมื่ออนุญาตสิทธิ์ root แล้วเนี่ย เราค่อยกลับมาเปิดแอปพลิเคชันใหม่นะฮะ กดเข้าไปอีกทีนะครับ อันนี้น่าจะมีปัญหาละ กลับมาที่ System Cache Wiper นะฮะ อ่า ถ้าใช้งานได้นะครับ มันจะต้องโชว์ขนาดไฟล์ Cache นะครับ ตัวนี้เป็น Hard Cache กับ Dalvik Cache กับ Partition Cache นะครับ เราก็สามารถเคลียร์พร้อมกันทีเดียวได้สองอันเลยนะ ก็กดมาที่รูปนี่นะครับ มุมบนขวาเนี่ยนะฮะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะเคลียร์ทีละอันก็แตะมาที่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อืมก็ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่เราก็จะเคลียร์คู่กันอยู่แล้ว ผมแตะคู่ครับ อ่ะเขาก็จะบอกนะครับว่าตัวนี้จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ กดเยสไปเลยนะครับ รู้อยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมฮะ ขนาดเนี่ยเหลือแค่ สี่เค เท่านั้นเอง ง่ายไวไหมครับ ไม่ต้องปิดเครื่อง ไม่ต้องเข้า Recovery ให้วุ่นวาย โอเค มาดูฟังก์ชันที่สองกันเลยนะครับ Cleaner นะครับ ตัวนี้จะเคลียร์พวกขยะต่างๆนะครับ ที่อยู่ในมือถือ Android นะครับ กดเข้ามาเขาจะสแกนหา ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมขนาดของผมน้อยจังเลย เพราะว่าผมทดลองใช้แอปผมเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วก่อนจะอัดคลิปนี้นะครับ ของเพื่อนๆเข้ามาเนี่ยผมว่าหลายเมกแน่นอนนะครับ บางคนอาจจะเป็นจิกด้วยนะฮะจริงๆเนี่ยจะเห็นว่าเยอะแยะเลยนะฮะที่มาตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะจะเคลียร์อันไหนก็แตะที่อันนั้นนะครับอ่าหรือจะเคลียร์หมดเลยก็แตะถังขยะแล้วครับ ที่มุมบนขวาเช่นเดิมครับ แอปนี้ใช้ง่ายๆนะครับ ถ้าจะเอาหมดมุมบนขวา แต่ถ้าจะเอาทีละอันก็แตะที่แต่ละฟังก์ชันไปเลย ตรงนี้ของผมแค่ สองจุดห้า เองนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าผมเคลียร์ทิ้งไปแล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็เคลียร์ใหม่นะครับ เคลียร์ใหม่เรียบร้อยนะครับ โอเค ฟังก์ชันนี้เรียบร้อย เหลือแค่ หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเคลียร์กันได้เยอะนะครับ มาคำสั่งที่สามนะครับ อืม ตัวนี้มันจะมีคำสั่งหนึ่งที่เครื่องผมใช้ไม่ได้นะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าแอปมันไม่อัปเดตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เอฟ เอ็น หนึ่ง อ่ะผมใช้ไม่ได้นะครับ เมื่อลองดูนะครับว่าอาจจะใช้บนเครื่องเพื่อนๆได้ก็ได้นะครับ ถ้าใช้ได้ก็จะดีเลยนะครับ อย่างผมเนี่ยใช้แล้วมันอาจจะเฟล อ่า อันนี้มันเด้งอยู่ไม่หยุด ไม่เป็นไร ตัว Calibrate แบตเนี่ยแนะนำนิดนึงนะครับว่าให้ไปชาร์จแบตก่อนนะครับ Calibrate แบตเนี่ยชาร์จแบตจนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้พอดีว่าผมรีบอัดคลิปนะครับ เพื่อจะลงคลิปเนี่ยผมเลยยังไม่ได้มีเวลาไปชาร์จแบตให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ แนะนำว่าไปชาร์จแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วค่อยเข้ามาแตะปุ่มนี้นะครับ เพราะตรงนี้เขาจะเตือนอยู่นะครับว่าให้คุณชาร์จตัวมือถือเนี่ยให้มันเต็มก่อนนะฮะแล้วค่อยกด yes นะฮะเพราะว่าถ้าแบตไม่เต็มนะครับ Android มันจะจำเลยนะ เพราะว่าค่านั้นนะคือประสิทธิภาพสูงสุดของแบตเตอรี่ของเรานะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวจะลดเร็วกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าไปชาร์จแบตให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วค่อยกด yes นะครับควรเสียบสายชาร์จคาไว้ด้วยนะฮะก็ใครใช้แอปนี้แล้วฟังก์ชันไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้นะฮะใช้แล้วเป็นยังไงนะครับ คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ผมจะได้มาดูนะฮะจะได้มาทดสอบปัญหา แล้วเพื่อนๆอยากให้ผมแนะนำแอปพลิเคชันที่ root ตัวไหนหรือรีวิวเพิ่มตัวไหนนะฮะก็เช่นเดียวกันนะครับ สามารถมาคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย ผมจะได้หาข้อมูลนะครับ เพราะเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยรู้จักแอปพลิเคชันเนี่ยเยอะกว่าผมแน่นอนนะครับ ช่วยๆกันหานะครับ โอเคครับ ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ